ครับ สวัสดีชาวผู้รักไก่แจ้ ไก่ต่อ ไก่สวยงามทุกท่านนะครับ นี่นะครับเสียงขัน ครับตัวนี้เคยลงเมื่อรอบที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เคยลงไปรอบหนึ่งนะครับ ที่คู่กับเลือดผสมนะครับ เลือดผสมนี่มีคนจองแล้วนะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ยังไม่ไปนะครับ ขันบ่อยนะครับ ขันแล้วนะครับ เชื่องได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ 700 บาท สนใจก็โทรมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ นี่ครับ รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ หางชัยนี่กำลังออกนะครับนั่นที่เห็นโผล่ๆนิดๆนะครับนั่นหางชัยนะครับ หางก็ยังออกมาอยู่นะครับ ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ สีเหลือง ขันบ่อยนะครับ งอนนี่ใหญ่นะครับ งอนกดกระหม่อมดีมากเลยนะครับ ตั้งก็เปิดดีนะครับ ตั้ง ตาแดงนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวดู โอ้ นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูตานะครับ นี่นะครับ ขันดีนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ